สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ มาพอกันนี้แล้วครับกับรายการผอ.นักคิดเกาะติดกระแสข่าวครับ นะครับ คลิปนี้ก็ จะมาในเสียงของ Sound Effect นะครับหรือภาษาอีสานหน่อยนะครับ พอเห็นมา 2-3 คลิปก็เป็นภาษาไทยก็ มีผู้ติดตาม หรือว่าการเข้าไปเบิ้งก็ ยังบ่หลายครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็พบกันในช่วงวันที่ 22 ครับ ก็จะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของวงการศึกษาครับพี่น้องนะมีข่าวที่ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับหลายข่าวแท้ๆ นะคอยติดตามฟังด้วยครับผอ.นักคิดก็ติดกระแสข่าว ข่าวแรกครับพี่น้องครับ เติมจุดเน้น 6 พื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษานะครับสพฐ.นะครับ ให้ข่าวว่าได้เติมจุดเน้น 6 พื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อประกาศร่างพรบเขตพื้นที่นวัตกรรมทางการ ศึกษาครับพ.ศ.จุดๆบังคับให้ใช้อย่างเป็นทางการครับเนื้อหาข่าวครับ นายบุญรักษ์ ดร.บุญรักษ์ยอดเพชรครับเลขาสพฐ.เฮานี่นะครับเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลนะครับได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติเขตพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาครับขณะนี้ได้
พรบ นวัตกรรม นะครับ
ผ่านความเห็นชอบของครม.แล้วเพิ่นวางสั้นนะครับที่จังหวัด6จังหวัดนะครับมี6จังหวัดที่จะประกาศเป็นเขตพื้นที่ นะครับนวัตกรรมมีจังหวัดใดแน่ครับ1ระยอง2ศรีสะเกษ3สตูล4เชียงใหม่5กาญจนบุรีและ สุดท้ายครับปัตตานีนะครับเป้าหมายของเขตเรื่องนี้ก็คือครับเกิดการสร้างพื้นที่นวัตกรรม นวัตกรรมก็คือเรื่องของเรื่องใหม่ๆนะครับเป็นความคิดใหม่ๆเป็น แนวการจัดการแบบใหม่นะครับ นะให้เกิดเป็นรูปธรรม นะครับให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ในการบริหารตัวเองนะครับในเรื่องอย่างแน่งบประมาณและการบริหารบุคคลครับ เลขาเพิ่งก็กล่าวต่ออีกว่าครับว่า6จังหวัดนั่นนะครับนะก็ จังหวัดน้ำร่องจังหวัดแรกก็คือเชียงใหม่ครับนะครับ กำหนดให้คนเชียงใหม่นี่มีอัตลักษณ์คนเชียงใหม่และสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่พร้อม เฮ็ดเครือข่ายความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การใช้ภาษาของเด็ก ส่วนจังหวัดศรีสะเกษเฮ็ดอย่างนี้ครับภาพอนาคตศรีสะเกษจะเป็น เด็กที่รู้คิดจิตใจดีมีทักษะชีวิต นะครับส่วนจังหวัด กาญจนบุรี นะครับภาคตะวันตก ถือว่าเป็นหัวใจท่องเที่ยวครับนะเขาจะเน้นในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้นะครับอ่านออกเขียนได้เพิ่มผลสัมฤทธิ์ทั้งการเรียนของเด็ก รวมไปถึงครับการนำเทคโนโลยีมาซอยในการจัดการการสอนนะครับ ส่วนระยองครับเป็นเขตพื้นที่อุตสาหกรรมเป็นที่อุตสาหกรรมได้ เน้นการสร้างเด็กม.4 ครับให้เป็นนัก นวัตกร Innovation Innovator นะครับโดยเพิ่ม นะโดยเชื่อมโยงสถาบันอุดมและใช้โมเดลนะโรงเรียนกำเนิดวิทย์ซึ่งเป็นต้นแบบของการจัดการศึกษาเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรมโอ้โรงเรียนกำเนิดวิทย์นี่ก็น่าสนใจนะครับเป็นโรงเรียนต้นแบบทั้งสอนวิทยาศาสตร์ให้เด็กน้อยนะครับ ปั่นเด็กน้อยเป็นนักวิทย์อีหลีนะครับทั้งผอ.นักคิดนี่ก็สนใจนะครับ อยากไปเบิ่งงานอยู่นะครับแต่เห็นใน โปรไฟล์แล้วนะครับแล้วก็หลายโรงนะครับไปเบิ่งงานก็โอเคครับ นะครับ ส่วนจังหวัดสตูลครับภาคใต้จะเป็นจังหวัดศึกษาพิเศษนำร่องมา10โรงเรียนใส่เครือข่าย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและก็กองทุนสนับสนุนวิจัยสกวนะครับ เข้ามาซอยหลักสูตรชุมชนจังหวัดปัตตานีนะครับ สุดท้ายครับจังหวัดที่6นี่นะครับเป็นพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการดำเนินนโยบาย ต่างๆอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็น นี่แหละครับ10จังหวัดนะครับที่จะมาให้เป็น แกนนำหรือต้นแบบเขตพื้นที่นวัตกรรมนะครับ ก็ ซอยกันเมืองต่อไปนะครับก็เป็นแนวคิดเป็นไอเดียดีๆนะครับของสพฐ.เฮานะ ก็ เรื่องนี้ก็มีการ ให้ข้อเสนอแนะนะครับมา เกี่ยวกับให้รัฐบาลให้กระทรวงเสนอแนะมาอยู่หลายอยู่ครับเรื่องนี้นะครับ นะ ว่าที่จังใดให้การศึกษาก้าวหน้านะครับก็มีสมัยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับคนที่เป็น มีคลิปหนึ่งที่สามล้อนะครับสามล้อเขามาเล่าถึงเรื่องของ Knowledge Center อะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ น่าสนใจนะน่าจะเฮ็ดนะครับอ้าวข่าวต่อไปครับ เผยชื่ออาจารย์ดีเด่น แห่งชาติปี61พร้อมรับโล่ครับเผยชื่ออาจารย์ดีเด่นแห่งชาติปี61พร้อม รับโล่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 ครับเป็นข่าวดีครับสำหรับไปพี่น้อง นะผู้ พี่ๆน้องๆนะครับหรืออาจารย์ในระดับ professional นะครับนะก็ บอกว่าที่ครับมปอมทจะประชุมวิชาการระดับชาตินะครับมอบโล่ให้แก่6อาจารย์ดีเด่นแห่งชาติครับปี61ครับยกย่องและ เชิดชูเกียรติ อาจารย์ที่มีผลงานโดดเด่น ด้านการสอนครับแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์มีคุณธรรมและก็อุทิศตนนะครับเพื่อประโยชน์ของสังคม มีผู้ใดแน่นะครับ ทั้งสี่ครับณ หอดนตรีศิลปะการแสดงอโศกมนตรีอาคารนวัตกรรมศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์บัวศรีครับ มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒมสวกรุงเทพครับมีการประชุมระดับชาตินะครับแล้วก็ ที่ประชุมสภาอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งชาตินะครับปอมทปี60แถลงครับ6อาจารย์ดีเด่นครับ6รายนะครับมีดังนี้ครับ สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรากรลิ่มบุตรนะครับจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีศักดิ์แทนวันดีนะคนที่สองคนที่สามก็มา จากมหาลัยมหิดลคนที่สามครับสาขาสังคมศาสตร์ศาสตราจารย์ดร.สุชาติบำรุงสุข นะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตากระไลครับนี่ อายุบ่หลายนะครับนี่แค่ ตาไล่แล้วนะครับ ต่อไปครับ เมื่อกี้อาจารย์ดร.สุรชาตินี่สาขาวิทยาศาสตร์ครับดร.ประยงแสนบุราณนะศาสตราจารย์ดร.บุญแสนบุราณมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับสาขาศิลปกรรม รองศาสตราจารย์ดร.เฉลิมศักดิ์พิกุลศรี จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับและสาขารับใช้สังคม รองศาสตราจารย์ดร.โอภาสพิมพามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โอ้เป็นอาจารย์ที่เป็นอยู่ในระดับมหาลัยนะครับแล้วก็ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์แล้วก็มีทำคุณประโยชน์ให้แก่ ประเทศชาติให้แก่สังคมนะครับนะตามหลักเกณฑ์แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการประชุมของปอมทนะครับได้คัดเลือกอาจารย์ออกมาก็แสดงความยินดีด้วยนะครับรอรับ นะครับ โล่นะครับจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารีนะครับ รับโล่ต่อไปนะครับอาจจะไปมอบกันในช่วง วันครูอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะครับเฮ็ดพวกเราก็เป็นครูระดับประถมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับนะก็มีรางวัลให้พวกเราได้ เชิดชูเกียรติอยู่ครับนะครูสดุดี ต่างเฮ็ดผลงานแล้วก็ส่งไปครูสภาเด้อทุกปีครับประมาณเดือน นี่แหละพฤศจิกาธันวานี่แหละครับนะเขาก็จะประกาศ ครับ ข่าวสุดท้ายครับพี่น้องนะพบกันมื้อนี้เดี๋ยว เรื่องจนๆยากๆอยู่ช่วงนี้นะครับเอาข่าวนี้ครับ
สพฐ. ประกาศชัดไม่รับเด็กอนุบาลหนึ่ง
กำลัง ติดตามของโรงเรียนอยู่ครับ สำนักงานกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐานครับประกาศชัดเจนไม่รับเด็กอนุบาลหนึ่งมอบให้เป็นหน้าที่ของอปท.และสถานศึกษาเอกชน ดูแลเพื่อบ่ให้เกิดการซ้ำซ้อน นะครับมาเบิ่งเนื้อข่าวครับเรื่องนี้โอ้ผอ.นักกิจก็ยุ่งเรื่องขนาดเล็กมากกัน ดีใจที่เพิ่นประกาศนะครับให้รับเด็ก3 ขวบแต่มาล่าสุดครับจังซี่ครับดร.บุญลักษณ์ยอดเพชรครับเลขาธิการ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพิ่นก็บอกว่าที่ในที่ประชุมระดับสูงของสำนักงานนะครับของสพฐ.นี่เมื่อเร็วๆนี้จักมื้อใดนะครับเนาะที่ประชุมหารือเรื่องการวางแผนการรับนักเรียนปี62นะครับท่านบอกวางสิการรับเด็กอนุบาลนะซึ่งสพฐ.เคยเห็นมาเนี่ยขอชี้แจงวางสิครับ ให้โรงเรียนรับทราบข้อมูลว่ารับเด็กอนุบาลว่ามี3ระดับครับก็คืออนุบาล1 3 ขวบอนุบาล2 4 ขวบอนุบาล3 3 5 ขวบ นะมี3ระดับอยู่นะครับ ทั้งนั้นแล้วการดำเนินการของนักเรียนอนุบาลสพฐ.บ่รับเด็กหรือบ่รับเด็กอนุบาล1แต่จะรับเด็กอนุบาล2และ3นะครับโดยให้โรงเรียนทุกแห่งนี้ถือเป็นนโยบายปฏิบัติ ให้เกิดขึ้นในทิศทางเดียวกันว่าซั่นนะครับโอ้โห เป็นคำประกาศ ที่ชัดเจนนะครับว่าให้ถือปฏิบัตินะครับอย่างที่ครับ คือการรับเด็กอนุบาลหนึ่งจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอปท.หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและสถานศึกษาเอกชนดูแลไปนะครับเพื่อไม่ให้เกิด ความซ้ำซ้อนว่าซั่นนะครับเพราะทั้งสองในงานทำงานได้ดีอยู่แล้วว่าซั่นนะครับจากงานวิจัยได้มารองรับนะครับเนาะ ได้ดีบางเรื่องนะในส่วนที่ พื้นที่ไหนบ่มีอปท.นะครับหรือของ องค์กรท้องถิ่นนี่นะครับหรือสถานเอกชนจัดการอยู่สพฐ.จึงประสานไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงให้มอบอำนาจให้ศึกษาธิการจังหวัดนี่แหละไปเฮ็ดหน้าที่พิจารณาเบิ่งที่ว่าโรงเรียนไหนที่เห็นควรที่เปิดอนุบาล1 3 ขวบได้ ก็โยนพลังงานมาให้สทจ.นะครับนะก็ไปเบิ่งดูสิอันที่เปิดแล้วนี่เป็นจังไหน อันที่ขอเปิดไม่เป็นจังไหนนะครับสทจ.เฮ็ดงานไปใน ต้องที่ครับ นายแพทย์หมอที่ก็บอกว่าเอาที่ ได้หารือกับอบท.แล้วเพราะบ่เกิดความซ้ำซ้อนนะครับ ก็จะต้องแบ่งกันรับผิดชอบ กลับไปคือเก่าว่าเนาะนี่นะครับก็คือ3 ขวบก็ให้อนุบาลให้ไป ครับส่วน อนุบาล2อนุบาล3ก็ให้สพฐนั่นแหละครับแต่ตั้งไหนแล้วเพิ่นก็บอกว่าจังซี่ครับจังซี่ครับเพราะ การจะเปิด3 ขวบหรือการจัดการศึกษาเด็กอนุบาลนั่นนะครับก็บ่ผิดรัฐธรรมนูญดอกเพราะ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่านะครับ นะ ให้รัฐมีหน้าที่จัดการศึกษาดังนั้นทั้งอปทและสถานสาธารณชนก็เป็นหน่วยงานรัฐเช่นกันไม่เฉพาะเจาะจงต่อสพฐ นี่แหละครับเป็นเรื่องที่ว่า กระทบกระเทือนในวงการศึกษาในโรงเรียนสถานศึกษาระดับประถม นะ ครับระดับประถมโรงเรียนน้อยๆนะครับซึ่ง ตรงนี้ ปี2 ปีที่ผ่านมาเพิ่นนี่เปิด3 ขวบนะครับพี่น้องก็มีหนังสือสำรวจมาแล้วก็ส่งไปสพฐ ก็อนุญาตให้เปิดเพราะว่าพื้นที่ที่โรงเรียน อยู่ห่างไกลอบตนะครับ เด็กน้อยก็ต้อง ลำบากในการไปเรียนนะครับเด็ก3 ขวบ บางคนก็บ่ได้ไปเรียนนะครับอยู่บ้านสินะครับก็ พอเปิดปั๊บโรงเรียนขนาดเล็กก็มียอดเด็กขึ้นบ่มียอดเด็กขึ้นก็จะมียอดครูขึ้นนำอันนี้คือผลประโยชน์ทั้งตรงเลยนะครับ แต่มาบัดนี้มามองถึงประโยชน์ว่าเอากฎหมายแบ่งกันรับผิดชอบแล้วก็ไม่น่าจะเปิด3 ขวบว่าซั่นนะครับผลกระทบแน่นอนครับขนาดเล็กนี่คือการ ที่วิเคราะห์มาครับวิเคราะห์ได้ว่าจังซี่ครับพี่น้องการทำเฮ็ดจังซี่ของสพฐเนี่ย ก็ถือว่าดีนะครับตามระเบียบกฎหมายแต่ว่า ตัดแขนตัดขาเรื่องขนาดเล็กพอสมควรนะครับ บ่ได้ครูมา ผู้ปกครองชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านก็โอ้ยครูหน่อยแท้ นะครับ อ้าว ก็จะย้ายลูกออกไปเมื่อโรงเรียนก็จะตายยืนต้นขนาดเล็กอ่ะสู้ต่อไปครับโรงเรียนผอ.นักคิดก็จะหาวิธีใหม่ละครับนะยังไงก็ เด็กที่อยู่ในพื้นที่ก็พอได้เรียนอยู่นะครับ หาวิธีต่างๆเพื่อคนรุ่นของพวกเรา ครับ ก็ฝากไว้วันนี้นะครับผอ.นักคิด เรื่องเล่า ข่าวการศึกษาก็ติดกระแสข่าวมาเว้าสู่กันฟังครับ ชื่นอกชื่นใจอยากติดตามก็กด Subscribe นะครับโอ้ภาษาอังกฤษเลย กดติดตามก็ได้นะครับในช่อง YouTube นี่ครับจะมีงานพูดเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้นี่ก็จะอยู่แถวค่ายลูกเสือหมดแล้วครับนะ ก็ขอทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะ กินได้ นอนหลับนอนแซ่บนะครับ นะครับหลับให้ได้เงินตื่น เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนครับพี่น้องสวัสดีครับ